ค้นหาภาพแรกของพระเจ้ากรุงสยามที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ภาพแรกของพระเจ้ากรุงสยามคือภาพใด ก่อนอื่นต้องกล่าวถึงพระบรมฉายาลักษณ์เสียก่อน พระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดิน นอกจากจะเป็นภาพขององค์พระประมุขแล้ว ยังเป็นภาพพจน์ของประเทศอีกด้วย รูปวาดรูปถ่ายและรูปปั้นเป็นเครื่องมือของผู้นำโลกตะวันตกใช้ในการประชาสัมพันธ์ตนเอง ภาพเหล่านี้แฝงไว้ซึ่งอำนาจบารมีเป็นตัวแทนของความเคารพนับถือ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 หรือ พระเจ้ากรุงสยาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นเพราะการเลียนแบบทัศนคติของผู้นำยุโรป แต่ภาพแรกของพระองค์ก็ยังเป็นเรื่องสับสนในหน้าประวัติศาสตร์ไทย บทความนี้ช่วยวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้างหลังภาพที่คนไทยไม่ทันได้เห็น มีสิ่งที่ควรบันทึกไว้ว่าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ถูกเผยแพร่ออกไปเกือบจะทันทีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติในปี 2394 เพื่อลบล้างอคติในใจชาวตะวันตกที่เคยมองสยามเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ล้าหลังและปิดบังตัวเอง ชาวสยามเปิดเผยตนเองล่าช้ากว่าชาวยุโรปหลายปี รัชกาลที่ 4 ทรงเกิดความคิดที่จะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของพระองค์ทุกรูปแบบสู่สายตาโลกภายนอก วิธีที่ทันสมัยรวดเร็วและได้ผลดีที่สุดทรงพบว่าต้องใช้
หนังสือพิมพ์
เป็นสื่อ การประชาสัมพันธ์ภาพผู้นำประเทศในสมัยแรกนั้น กษัตริย์แต่ละพระองค์ย่อมประกวดประขันกันอยู่ในเชิง ในอันที่จะสร้างสรรค์ให้ภาพที่ออกมาดูภูมิฐาน มีอำนาจและสง่าผ่าเผยเพราะนอกจากจะแสดงเดชะพระบารมีอันแก่กล้าแล้ว ยังส่งผลไปยังภาพพจน์ของประเทศและการยอมรับในสังคมโลก แหล่งของสื่อในยุคแรกเริ่มก็ไม่หนีที่ตั้งกันอยู่แล้วในประเทศมหาอำนาจเท่านั้น ซึ่งก็ผูกขาดอยู่เฉพาะในโลกตะวันตก โดยหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งล้วนแต่มีอิทธิพลและสื่อสิ่งพิมพ์อันทรงอานุภาพที่คนทั่วไปยอมรับ ภาพที่ออกจากแหล่งข่าวเหล่านี้ จึงมีแนวโน้มจะโดนใจผู้ที่ได้เห็น ให้คล้อยตามความคิดและการนำเสนอของตนโดยไม่ลำบากนัก ประเพณีการเปิดเผยภาพลักษณ์ผู้ปกครองโลก จึงท้าทายประเทศยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในระดับแนวหน้าด้วยกัน ซึ่งต่างก็มีเครื่องจักรกลมีความรู้ด้านเทคนิคการพิมพ์และที่สำคัญคือมีฐานเสียงเพียงพอที่จะสนับสนุนเดชานุภาพของผู้ที่ปรากฏอยู่ในภาพนั้น ภาพผู้นำโลกเปิดเผยครั้งแรกในสื่อสาธารณะเมื่อใด ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าภาพของผู้นำประเทศในอดีตกาลถูกเปิดเผยเมื่อใด แต่ถ้าใช้หนังสือพิมพ์ยี่ห้อเก่าแก่ที่สุดของโลกตะวันตกเป็นเกณฑ์แล้ว ก็จะพบว่าหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งชื่อ Gleason's Pictorial ของสหรัฐอเมริกาเริ่มออกจำหน่ายเมื่อกลางรัชกาลที่ 3 ของไทยเคยประชาสัมพันธ์ภาพผู้นำที่มีชื่อเสียงที่สุดของคริสตศตวรรษที่ 19 ไว้เป็นครั้งแรกลงในฉบับวันที่ 7 มกราคม ปี 2397 ภาพนี้เป็นฐานข้อมูลสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าภาพเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างไรต่อการสร้างกระแสและการยอมรับในตัวบุคคล การที่สื่อสาธารณะนำภาพแบบนี้ออกมาเปิดเผย ย่อมส่งผลสะท้อนความเป็นกลางทางสังคม เกิดความเป็นอิสระในการนำเสนอดูน่าเชื่อถือและมีผลทางด้านจิตวิทยาต่อผู้อ่าน ภาพที่ปรากฏในสมัยนั้นเป็นภาพวาดลายเส้น engraving บางทีก็เรียกภาพแกะลายไม้เพราะถึงแม้กล้องถ่ายรูปจะถูกคิดค้นขึ้นมาใช้แล้วก็ตาม กล้องถ่ายรูประบบดาแกโรไทป์ของฝรั่งเศส ถูกสร้างขึ้นในปี 1837 และรูปมนุษย์คนแรกที่ถูกถ่ายภาพติดเกิดขึ้นเมื่อปี 1839 ผู้เขียน แต่ภาพจากกล้องถ่ายรูปก็ยังไม่แพร่หลายเท่ากับภาพวาดลายเส้น ทั้งกล้องถ่ายรูปยังต้องพัฒนาต่อไปอีกก่อนจะเกิดยุคของการนำภาพถ่ายมาใช้กับสื่อ จึงพอจะอนุมานได้ว่าภาพของผู้นำโลกที่วาดด้วยฝีมือคน ถูกนำไปแกะเป็นบล็อกบนแท่นพิมพ์ แล้วพิมพ์ออกมาเป็นภาพประกอบบนหน้าหนังสือพิมพ์ก่อนภาพถ่าย หนังสือพิมพ์ของสหรัฐอเมริกาฉบับดังกล่าว จากปี 2397 เปิดเผยภาพลายเส้นของผู้นำประเทศที่มีอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น โดยนำมาจัดอันดับเรียงกันตามความเหมาะสม รวมได้ 18 ท่านดังมีรายพระนามและรายนามต่อไปนี้ ภาพผู้นำประเทศทั่วโลกพิมพ์ในปี 1854 เผยโฉมอยู่ในหนังสือพิมพ์อเมริกัน รวมได้ 18 พระองค์ ท่านเป็นเอกสารเก่าที่สุดชิ้นแรกที่อ้างถึงประมุขของประเทศหลักๆที่มีคนมากที่สุดในโลกนับเป็นหลักฐานสำคัญเท่าที่เคยมีมาอ้างถึงผู้ปกครองแผ่นดินที่มีชื่อเสียงที่สุดถูกนำมาจัดอันดับรวมไว้ด้วยกัน ภาพจาก Gleason's Pictorial ฉบับวันที่ 7 มกราคม ปี 1854 หน้าซ้ายตามเข็มนาฬิกา ประธานาธิบดีแฟรงคลิน เพียร์ซ สหรัฐ พระราชินีอิซาเบลล่าที่สอง สเปน พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่หนึ่ง รัสเซีย พระเจ้าออสการ์ กรุงสวีเดนและนอร์เวย์ พระเจ้าเฟรเดริกวิลเลียมที่สี่ รัสเซีย ประธานาธิบดีซานตาอันนา เม็กซิโก พระเจ้านโปเลียนที่สาม ฝรั่งเศส พระเจ้าลีโอโปลด์ เบลเยียม สุลต่านอับดุลมายิด ตุรกี ภาพผู้นำประเทศทั่วโลกพิมพ์ในปี 1854 เผยโฉมอยู่ในหนังสือพิมพ์อเมริกัน รวมได้ 18 พระองค์ ท่านเป็นเอกสารเก่าที่สุดชิ้นแรกที่อ้างถึงประมุขของประเทศหลักๆที่มีคนมากที่สุดในโลกนับเป็นหลักฐานสำคัญเท่าที่เคยมีมาอ้างถึงผู้ปกครองแผ่นดินที่มีชื่อเสียงที่สุดถูกนำมาจัดอันดับรวมไว้ด้วยกัน ภาพจาก Gleason's Pictorial ฉบับวันที่ 7 มกราคม ปี 2454 หน้าขวาตามเข็มนาฬิกา สมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย อังกฤษ พระราชินีมาเรียที่สอง โปรตุเกส พระเจ้าแม็กซิมิเลียน บาวาเรีย พระเจ้าวิลเลียมที่สาม ฮอลแลนด์ พระเจ้าเซียนเฟงฮ่องเต้ จีน สมเด็จพระสันตะปาปา โป๊ปปิอุส แห่งกรุงโรม พระเจ้าฟรานซิสโจเซฟ ออสเตรีย พระเจ้าเฟรเดอริกที่ 7 เดนมาร์ก พระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอล ซาร์ดิเนีย หมายเหตุ 1 ภาพทั้งหมดวาดโดยศิลปินประจำกอง บกไก่ ชื่อนาย GH ฮายัสบรรยายใต้ภาพว่าภาพของผู้ปกครองจากประเทศหลักๆ ที่มีในโลกในปัจจุบันนี้ 2 ในสมัยนั้นประเทศเยอรมนีและอิตาลียังไม่มีการรวมชาติ ยังแยกตัวเป็นรัฐอิสระได้แก่ปรัสเซียบาวาเรียและซาร์ดิเนีย การจัดอันดับครั้งนี้บรรณาธิการได้แจ้งความประสงค์ว่าต้องการพิมพ์ภาพแจกผู้อ่านเป็นที่ระลึก เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2397 และเพื่อเปิดเผยรูปร่างหน้าตาของผู้นำประเทศในเวลานั้นมาให้ดูเป็นขวัญตา ในมุมมองของนักอนุรักษ์นิยมยังสามารถบอกได้ว่าชาวตะวันตกต้องการประกาศศักดาของผู้นำตะวันตกด้วยกัน เพื่อเทียบรัศมีผู้นำอเมริกันกับผู้นำยุโรป โดยให้ความสำคัญกับประเทศตะวันตกเป็นอันดับแรก ส่วนประเทศทางตะวันออกจะให้เกียรติก็เฉพาะผู้ที่มีสัมพันธไมตรีอยู่แล้วกับชาวตะวันตกเท่านั้น คือพระเจ้ากรุงตุรกีและพระเจ้ากรุงจีน แต่กับประเทศที่ด้อยกว่าอีกมากในเอเชียและแอฟริกาหรืออาณานิคมของยุโรปจะไม่ถูกกล่าวถึง เพราะเทียบกันไม่ได้ทั้งยังแสดงว่าชาวตะวันตกไม่ได้ให้ความสำคัญกับซีกโลกตะวันออกเท่าที่ควร นอกเหนือไปกว่าบุคคลที่มีอำนาจทัดเทียมกับตนเท่านั้น ดังคำบรรยายถึงพระเจ้ากรุงตุรกีว่า ตุรกีเป็นประเทศมหาอำนาจทางตะวันออกที่น่าสนใจ เป็นประตูสู่เอเชียมีผู้นำชาวมุสลิมที่ต้องการจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราชาวคริสเตียนในเวลานี้ แต่ในมุมมองของนักสังเกตการณ์แล้ว ยังแสดงว่าเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วเท่านั้นที่ประมุขจะเปิดใจให้กว้างพอที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือเปิดเผยข้อมูลข่าวสารและรูปภาพของผู้นำประเทศให้เป็นที่รู้จัก ผู้นำจากชาติที่ด้อยพัฒนายังเข้าไม่ถึงวิวัฒนาการขององค์การถ่ายรูป เช่นพระเจ้ากรุงญี่ปุ่นและพระเจ้ากรุงสยาม รัชกาลที่ 1 ถึง 3 เป็นต้นจึงไม่มีภาพมาให้ชมอีกทั้งนโยบายของชาวเอเชียก็ยังปิดบังและอำพรางตัวเอง โดยที่ไม่ต้องการทำตัวสนิทสนมกับฝรั่งตะวันตกมากนัก ดังคำบรรยายถึงพระเจ้ากรุงจีนว่า เรากำลังรอคอยความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเมืองจีน และหวังว่าพระเจ้ากรุงจีนจะเปิดประเทศของพระองค์รับสิ่งใหม่ๆ ที่เจริญกว่าหลังจากที่หลับใหลมาช้านาน ภาพหน้าปกหนังสือพิมพ์กลีซันส์ PICTORIAL จากปี 1854 ด้านในตีพิมพ์ภาพประมุขจากทั่วโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ดีทัศนะที่ได้จากการรวมตัวในภาพนี้ ถึงจะไม่มีผลทางการเมืองอย่างฉับพลัน แต่ก็ส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศของความปรองดอง การเปิดใจกว้างและการยอมรับของคนหมู่มาก ผู้นำจากดินแดนที่ไม่เป็นที่รู้จัก อาจจะยังไม่ค้นพบเทคโนโลยีขององค์การถ่ายรูป ยังไม่เห็นความสำคัญขององค์การติดต่อกับชาวต่างประเทศ จึงไม่มีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก และเนื่องจากไม่มีข้อมูลจึงไม่มีหนทางที่จะติดต่อประสานกัน ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับประเทศสยาม ที่แม้จะเป็นประเทศเล็กแต่สยามก็มีประวัติความสัมพันธ์อันดีกับชาวตะวันตกมาหลายร้อยปี ความสัมพันธ์ต้องขาดตอนลงเพราะสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน ต่อมาก็เป็นสงครามกอบกู้อิสรภาพ เมื่อเริ่มกรุงรัตนโกสินทร์สยามยังห่างเหินชาวตะวันตกเพราะอุปสรรคในเรื่องภาษาและความแตกต่างทางวัฒนธรรม อังกฤษเป็นชาติแรกที่บุกเบิกเข้ามาในสยามอีกครั้ง ตั้งแต่ในรัชกาลที่สองและที่สามแต่พระเจ้ากรุงสยามก็ยังไม่ทรงเห็นความสำคัญของฝรั่ง เรามีสัมพันธ์อันดีกับเมืองจีน และสมัครใจที่จะติดต่อค้าขายกับจีนอย่างสนิทใจก่อนพวกฝรั่ง โครงการนำร่องก่อนเกิดพระบรมสาทิสลักษณ์ภาพแรก หนังสือพิมพ์จากตะวันตกเป็นฐานข้อมูลในการเปิดเผยพระบรมสาทิสลักษณ์ภาพแรกของพระเจ้ากรุงสยามแต่แหล่งข่าวตะวันตกที่เชื่อถือได้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ก่อนที่พระบรมฉายาลักษณ์ภาพแรกจะเกิดขึ้นนั้น ยังเคยมีความพยายามที่จะแนะนำราชสำนักไทย โดยใช้ตราประจำรัชกาลเป็นสื่อในการเปิดตัว หนังสือพิมพ์อังกฤษชื่อ The Illustrated London News ฉบับวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2399 เปิดเผยว่าภาพพจน์ครั้งแรกที่สุดของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือพระราชลัญจกร ตราของพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมนามาภิไธย ลายเซ็นพระนาม ต่างหากที่ชาวต่างประเทศเห็นก่อนรูปร่างหน้าตา โดยให้ข้อมูลว่า ทางเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับการติดต่อประสานงาน ผ่านทางศาสตราจารย์วิลสันแห่งบริษัทอินเดียตะวันออก จากพระเจ้ากรุงสยามแจ้งพระราชประสงค์ในการเผยแพร่ลวดลายของตราประจำรัชกาลของพระองค์กับเรา เรามีความยินดีที่จะสนองพระราชบัญชานั้น สยามมีพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ในเวลาเดียวกันองค์หนึ่งเป็นพี่อีกองค์หนึ่งเป็นน้องทั้งสองพระองค์ทรงเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษ คำบรรยายประกอบภาพพระราชลัญจกร เป็นสำเนาจากพระเจ้าแผ่นดินองค์พี่ที่ทรงส่งมาพร้อมกับพระราชหัตถเลขาส่วนพระองค์ พระนามเต็มก็คือสมเด็จพระศรีปรเมนทรมหามงกุฎคำสุดท้ายเป็นภาษาไทยคำอื่นๆเป็นภาษาสันสกฤตและอื่นๆ 1. พระราชลัญจกรดวงที่หนึ่งที่ส่งมาแสดงผู้เขียน เป็นดวงตราใหญ่ประจำราชอาณาจักรสยามและเมืองประเทศราช ชื่อตราอัยราพตใช้ประทับในสนธิสัญญากับต่างประเทศ 2. ต่อมาเป็นพระราชลัญจกรประทับในพระบรมราชโองการ 3. พระราชลัญจกรถัดมาเป็นตัวอักษรจีน เรียกตราพระมหาโลโตตราทั้งสามดวงนี้แสดงพระราชอำนาจของพระองค์ 4. พระนามในภาษาจีนของพระเจ้ากรุงสยามองค์ปัจจุบัน 5. พระราชลัญจกรประจำพระองค์ของพระเจ้ากรุงสยาม และลายเซ็นพระนาม การเปิดเผยภาพแรกของพระเจ้ากรุงสยาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเชื่อว่าอิทธิพลของชาวตะวันตกกำลังกดดันให้ไทยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับฝรั่งมากขึ้นกว่าเดิม อังกฤษและฝรั่งเศสหันมาใช้นโยบายการค้านำการเมืองเช่นเดียวกับที่ทำกับจีน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายเหตุผลที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องทรงยอมทำสัญญากับอังกฤษความว่า อย่างไรอย่างไรไทยก็คงต้องทำหนังสือสัญญากับอังกฤษ ผิดกันแต่ช้าหรือเร็วถ้าไม่ยอมทำก็คงเกิดภัยอันตรายแก่บ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงพระราชดำริว่าทางที่จะปลอดภัยมีทางเดียวคือต้องรับทำหนังสือสัญญาโดยดีให้เกิดไมตรีจิตต่อกัน แล้วจึงชี้แจงกันฉันมิตรให้ลดหย่อนผ่อนผันในภายหลัง อย่าให้เกิดยุคเข็ญแก่บ้านเมืองในตอนนี้ และทรงอธิบายถึงพระราชกุศโลบายของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าการเปิดเผยตัวเองก่อนอื่นทรงตระหนักว่าต้องทำให้ฝรั่งนับถือ พระราชหัตถเลขาพระบรมนามาภิไธย ลายเซ็นพระนาม และพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นภาพลักษณ์แรกที่สุดของพระองค์ที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก ภาพจาก The Illustrated London News ฉบับวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1856 วิธีประชาสัมพันธ์ตนเองของรัชกาลที่ 4 มีข้อเท็จจริงระบุอยู่ในหนังสือกษัตริย์กับกล้อง ความว่า พระจอมเกล้าทรงเปิดประเทศสยามรับอารยธรรมจากชาวตะวันตก ทรงเป็นทั้งนักประชาสัมพันธ์และนักการทูตที่สำคัญมากพระองค์หนึ่ง ทรงส่งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์เองฉายโดยระบบดาแกโรไทป์พระราชทานแก่พระประมุขในยุโรปและอเมริกา พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์เองเปรียบเสมือนสื่อเจริญพระราชไมตรีที่สำคัญ และยังแสดงให้เห็นว่าสยามได้เริ่มมีการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 4 ได้มีบทบาทส่วนหนึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติในสมัยนั้นด้วย ถึงบรรทัดนี้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ได้ก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์ภาพที่ 1 ก็คือภาพของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระเทพศิรินทรา บรมราชินีถูกส่งไปพระราชทานประธานาธิบดีแฟรงคลิน เพียร์ซ แฟรงคลิน เพียร์ส แห่งสหรัฐอเมริกาในปี 2399 มีข้อสังเกตที่ควรกล่าวไว้ ณ ที่นี้ด้วยว่าภาพนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในวงแคบๆ ที่เห็นกันก็เฉพาะท่านประธานาธิบดีและบุคคลใกล้ชิดท่านเท่านั้น คนอเมริกันอื่นๆ ไม่มีโอกาสได้เห็น ภาพที่ 1 พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉายกับสมเด็จพระเทพศิรินทรา บรมราชินี ส่งไปพระราชทานประธานาธิบดีแฟรงคลิน เพียร์ซแห่งสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 1856 แต่ภาพที่ 2 3 และ 4 หลังจากนี้ต่างหากที่เกิดขึ้นตามมาในปี 2400 เป็นภาพที่กว้างขวางที่สุดเผยแพร่ไปไกลที่สุดและมีคนเห็นมากที่สุดเพราะเผยแพร่อยู่ในหนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายเป็นแสนฉบับต่อวันส่งไปจำหน่ายทั่วทุกมุมโลก และจะมีผลตอบรับมากมายในภายหลัง สื่อมวลชนตะวันตกขานรับภาพทั้งสามนี้ โดยบรรยายสรรพคุณของรัชกาลที่ 4 ว่าเป็นคนใจกว้างเปิดเผยและมีไมตรีจิตต่อชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นทัศนะที่ผิดแผกแตกต่างจากพระเจ้ากรุงจีนที่เคยถูกตีแผ่มาก่อนหน้านี้ ต่อไปเป็นโฉมหน้าของภาพที่เหลือ ภาพที่สองปรากฏในปี 2400 พิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศส ชื่อ L'Illustration ฉบับวันที่ 23 พฤษภาคม 1857 อันเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่มีจำนวนพิมพ์เป็นแสนฉบับส่งไปจำหน่ายทั่วฝรั่งเศส รวมทั้งยุโรปและทั่วโลกด้วย ภาพที่พิมพ์เป็นภาพครึ่งพระองค์วาดด้วยลายเส้น พิมพ์อยู่บนหน้ากลางด้านซ้ายบน ประกอบเนื้อข่าวการที่พระเจ้านโปเลียนที่ 3 ทรงจัดส่งคณะราชทูตฝรั่งเศสชุดแรก โดยการนำของมงตียี่เข้ามายังกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2399 ภาพที่สองพระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 4 ซ้ายบน วาดโดยนายแปร์แฟรี่คราวเดียวกับที่วาดพระบรมสาทิสลักษณ์ระบายสีเมื่อปี 1856 เปิดเผยอยู่ในหนังสือฝรั่งเศสปี 1857 นายแปร์แฟรี่ยังได้วาดภาพพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขวาบน ประกอบข่าวการเข้าเฝ้าของคณะทูตฝรั่งเศส ภาพจาก L'Illustration ฉบับวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 1857 หลักฐานใหม่ พระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 4 ภาพนี้ควรได้รับการจัดอันดับเป็นภาพวาดภาพแรกของพระองค์ วาดขึ้นประมาณวันที่ 23 กันยายน ปี 1856 หรือหลังจากนั้นไม่นาน เป็นภาพฝาแฝดกับอีกภาพหนึ่งวาดโดยศิลปินคนเดียวกันกับพระบรมสาทิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 4 ที่เก็บรักษาอยู่ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์กรุงเทพมหานคร อ้างจากอาจารย์อภินันท์ โปษยานนท์ในหนังสือจิตรกรรมและประติมากรรมแบบตะวันตกในราชสำนัก ผู้วาดคือนายแปร์แฟรี่ เอ็ม เปเยอร์เฟอรี่ ผู้ติดตามคณะทูตฝรั่งเศสเข้ามาในปี 1856 เป็นคนคนเดียวกันกับนายพีสเฟรีที่อาจารย์อภินันท์กล่าวถึงว่าเป็นชาวยุโรปคนแรกที่วาดภาพรัชกาลที่ 4 ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย โดยที่นายแปร์แฟรี่เซ็นชื่ออยู่บนรูปเป็นหลักฐานไว้ ต่อมาภาพนี้ถูกนำไปพิมพ์ซ้ำในหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศส ฉบับปี 1857 เผยแพร่ไปทั่วโลก การเข้ามาของคณะราชทูตฝรั่งเศสชุดนี้ เป็นการเปิดศักราชใหม่ของประเพณีการเลียนแบบพระราชนิยมตามอย่างราชสำนักฝรั่งเศส โดยในการนี้รัชกาลที่ 4 ทรงคิดที่จะสร้างพระบรมรูปปั้น และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ส่งไปพระราชทานพระเจ้านโปเลียนที่ 3 เป็นการตอบแทน และยังทำให้เกิดมีพระบรมสาทิสลักษณ์พระเจ้านโปเลียนที่ 3 กับพระนางเออเจนีที่พระเจ้านโปเลียนที่ 3 พระราชทานเข้ามาพร้อมกับราชทูต ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่ส่วนงานบูรณราชภัณฑ์ สำนักพระราชวังกรุงเทพมหานคร นอกจากพระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 4 พระเจ้ากรุงสยาม แล้วหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ยังได้เปิดเผยพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และกรมหลวงวงศาธิราชสนิทรวมถึงภาพวาดขบวนเรือต้อนรับคณะราชทูต และภาพพิธีการเข้าเฝ้าภายในพระบรมมหาราชวังอีกด้วย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ นายแปแฟรี่ถูกนำไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกับคณะทูตฝรั่งเศส นำโดยม. มงตียี่ภายในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 1856 เขาเป็นผู้วาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 4 ไว้พร้อมรายละเอียดขององค์การเข้าเฝ้า ภาพทุกภาพมีชื่อของเขาระบุอยู่ว่าเป็นผู้วาด วงกลม ภาพจาก L'Illustration ฉบับวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1857 ภาพที่ 3 ภาพพิมพ์หิน ลิโทกราฟ ของรัชกาลที่ 4 พิมพ์อยู่ในหนังสือของเซอร์จอห์น เบาริงเป็นภาพที่เลียนแบบมาจากภาพวาดของนายแปแฟรี่เช่นกัน ภาพจาก Kingdom and the People of Siam ภาพที่ 3 ปรากฏในปี 2400 พิมพ์อยู่ในหนังสือชื่อ The Kingdom and People of Siam เขียนโดยเซอร์จอห์น เบาริง เซอร์จอห์น โบริง พิมพ์โดยสำนักพิมพ์จอห์น ดับเบิลยู ปาร์คเกอร์แอนด์ซันประเทศอังกฤษเป็นหนังสือปกแข็งเล่มสีเขียวมีสองเล่มชุดพรรณนาถึงประเทศสยามในสมัยรัชกาลที่ 4 ถือว่าเป็นสิ่งพิมพ์ชั้นยอดเท่าที่เทคโนโลยีการพิมพ์ของยุคนั้นจะทำได้ คาดว่าพิมพ์เป็นจำนวนหลายพันชุด เผยแพร่ในอังกฤษและทั่วโลก นอกจากเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วยังได้พิมพ์พระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 4 โดยพิมพ์เป็นรูปสอดสีด้วยเทคนิคการพิมพ์หิน หรือไลโยกราฟเป็นภาพที่ดัดแปลงมาจากภาพลักษณะเดียวกันกับภาพที่นายแปแฟรี่วาดไว้ในค.ศ. ศาลา 1856 ภาพที่ 4 ปรากฏในปี 2400 เช่นกันลงพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ของสหรัฐอเมริกา ชื่อ Harper's Weekly ฉบับวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 1857 มีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพที่ 2 และ 3 กล่าวคือรัชกาลที่ 4 ทรงพระมาลาสูงประดับเพชรพลอยและทรงฉลองพระองค์เสื้อครุยปักดิ้นเงินดิ้นทอง โดยเลียนแบบมาจากภาพวาดของนายแปแฟรี่ทั้งสิ้น ภาพที่ 4 พระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่ 4 พิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์อเมริกัน เป็นภาพที่เลียนแบบมาจากภาพวาดของนายแปแฟรี่อีกภาพหนึ่ง ภาพจาก Harper's Weekly ฉบับวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 1857 ปี 1857 ยังเป็นปีสำคัญเพราะราชทูตของรัชกาลที่ 4 ชุดแรกโดยการนำของพระยามนตรีสุริยวงศ์ ชุ่ม บุนนาค เดินทางถึงกรุงลอนดอนข่าวเรื่องเมืองไทยและรัชกาลที่ 4 ถูกเปิดเผยอย่างกว้างขวางหนังสือพิมพ์ในโลกตะวันตกจึงต้องการตีพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ให้เป็นที่รู้จักในโอกาสเดียวกัน สรุปภาพลักษณ์แรกที่สุดของพระเจ้าแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก เกิดขึ้นในปี 2399 มีทั้งภาพถ่ายและภาพวาดโดยเฉพาะภาพวาดครึ่งพระองค์ฝีมือจิตรกรชาวฝรั่งเศสชื่อแปร์แฟรี่นั้นถูกใช้เป็นต้นแบบนำไปวาดซ้ำแล้วพิมพ์เผยแพร่บนหน้าหนังสือพิมพ์อย่างกว้างขวางในปีถัดมา คือปี 2400 ล้วนสืบเนื่องมาจากความต่อเนื่องจากการติดต่อกับโลกตะวันตกด้วยเหตุผลสำคัญสองประการคือ 1. การทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษในปี 2398 และ 2. การเดินทางเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีของคณะราชทูตฝรั่งเศสในปี 2399 นับแต่ปี 1856 เป็นต้นมาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เป็นที่รู้จักคุ้นตาชาวตะวันตก เช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์องค์อื่นๆ จากทั่วโลก ที่น่าสังเกตคือภาพของพระองค์เป็นภาพของกษัตริย์ในลำดับที่ 3 จากทวีปเอเชียรองจากพระเจ้ากรุงจีนและพระเจ้ากรุงตุรกีเท่านั้นและมีความหมายอย่างยิ่งต่อการประชาสัมพันธ์ภาพพจน์ของเมืองไทยในสมัยเปิดประเทศ เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การรณรงค์ในการแนะนำเมืองไทยอย่างเป็นรูปธรรมสืบต่อมา